ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่หกร้อยสิบเอ็ด คำสารภาพ หนึ่ง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของไทม์ไลน์หนึ่งเดือน จายหวินเพิ่งได้ถามมหาวิทยาลัยเป่ยจิงเกี่ยวกับแผนงานของเจียนอีหลิงเขาได้ยืนยันว่าโปรแกรมนักศึกษาแลกเปลี่ยนของเจียนอีหลิงนั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น นอกจากนี้จายหวินเชิงยังได้รับการยืนยันจากทางมหาวิทยาลัยของเจียนหลองในต่างประเทศว่าพวกเขาได้เริ่มจัดตารางงานใหม่สำหรับเธอไว้แล้ว ทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองจากเจียนอีหลิง ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้ใจหวินเพิ่งเชื่อว่าเจียนอีหลิงกำลังจะจากไปหลังจากสิ้นเดือน เมื่อใจหวินเพิ่งกลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน อพาร์ตเมนต์ทั้งห้องมืดมิดและว่างเปล่า สัญญาทางการแพทย์ที่จะเป็นแพทย์ส่วนตัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ได้ลงนามโดยเจียนอีหลิงและปู่วังอยู่ที่โต๊ะอาหาร นี่หมายความว่ายังไง เธอกำลังบอกเขาว่าสัญญาหนึ่งเดือนนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วงั้นเหรอ นี่หมายความว่าเธอกำลังจะจากไปอย่างนั้นเหรอ ใจหวินเซิ่งหลับตาลง เขาเคยบอกว่าถ้าเธอจะไปเขาจะไม่บังคับให้เธออยู่ มันเป็นทางเลือกของเธอ จากนั้นใจหวินเชิงก็เดินไปนั่งบนโซฟา โลกของเขาทั้งใบนั้นเงียบเหงาและว่างเปล่า โลกของเขากลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนเมื่อเดือนก่อน ฉากในวัยเด็กได้ปรากฏขึ้นในใจ ในฉากนั้นเขากำลังยืนอยู่ในแอ่งเลือดที่อยู่เบื้องหน้าก็คือพ่อของเขาพ่อเขาเสียชีวิตแล้ว ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาเริ่มร้องไห้คร่ำครวญ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไม่มีแรงจะร้องไห้อีกต่อไปเขาค่อยๆเงียบและมึนชา จากนั้นเขาก็จมอยู่ในความเงียบนั้นอยู่อีกชั่วระยะเวลาหนึ่งเขารู้สึกว่ามีเพียงตัวเขาและความตายเท่านั้นที่ดำรงอยู่ในโลกนี้ เขาคิดกับตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมพ่อต้องตาย เขาควรจะเป็นคนที่ตาย ส่วนพ่อเขาควรจะมีชีวิตอยู่ พ่อเขาสามารถอยู่ต่อไปได้โดยไม่มีเขา แต่ยังไงก็ตามในทางกลับกันโชคชะตากลับทำให้เขาเป็นฝ่ายมีชีวิตอยู่แทน ในทางตรงกันข้ามพ่อเขาต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาล ใจหวินเซิ่งเกลียดความจริงที่ว่าทุกคนรอบตัวเขาปฏิบัติต่อเขาอย่างระมัดระวัง เขาเห็นความเจ็บปวดและความโศกเศร้าของ เขาเห็นความรู้สึกผิดและสำนึกผิดของอา แต่ถึงกระนั้นเขาก็มองไม่เห็นความหมายของชีวิตตัวเองทำไมเขาถึงมีชีวิตอยู่ หัวใจเขาเริ่มเจ็บความเจ็บปวดนั้นแท้จริงมากเหลือเกิน เขารู้ว่าตนเองไม่มีคุณสมบัติที่จะโวยวายไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใคร ความเหงาเปล่าเปลี่ยวเป็นสิ่งเดียวที่เขาสมควรได้รับ คลิกสวิตช์ไฟเปิดขึ้น ทั้งห้องสว่างไสว เจียนอี้หลิงเดินออกจากห้องของเธอมองไปที่ใจหวินเพิ่งที่นั่งอยู่บนโซฟา เมื่อตอนที่ใจหวินเพิ่งเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เขาได้เปิดไฟตรงทางเข้าเท่านั้นนั่นทำให้ห้องนั่งเล่นทั้งห้องมืด ใจหวินเชิงเงยหน้าขึ้นมองเจียนอีหลิง นั่นเป็นร่างของคนที่เขาคิดว่าได้ทิ้งเขาไปแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้วเธออยู่ที่นี่จริงๆเจียนอี้หลิงเดินไปที่ใจหวินเชิงแล้วถามว่านายกำลังทำอะไรอยู่ ใจหวินเซิงมองไปยังคนที่อยู่ตรงหน้า หลังจากผ่านไประยะหนึ่งเขาก็พูดด้วยความยากลำบากมากว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเธอจากไปแล้วเหรอ ไม่เจียนอีหลิงตอบ เธอหมายความว่าอะไรที่ว่าไม่ เธอจะออกไปหลังจากนี้หรือเธอไม่คิดที่จะไป สัญญาหนึ่งเดือนของเธอสิ้นสุดลงแล้วนี่ใจหวินเชิงกล่าว ฉันเปลี่ยนแผนฉันจะยังไม่ไปช่วงนี้เจียนอีหลิงตอบ ยังไม่ไปในช่วงนี้ ยังไม่ไป แล้วทำไมเธอถึงเอาสัญญาออกมา สัญญาหมดอายุแล้วต้องมีการขยายเวลาเจียนอีหลิงอธิบาย ขยายเวลา อ่านั่นเป็นสิ่งที่เธอจะทำ แล้วจะไม่ไปจริงๆเหรอจะยายหวินเชิงถามเขาต้องการยืนยัน ฉันไม่ไปฉันสัญญาท่านผู้เฒ่าใจว่าจะดูแลนาย จายหยุนเฉิงมองเข้าไปในดวงตาของเจียนอีหลิงเขารู้ว่าเธอพูดจริง สิ่งที่ทำให้เธออยู่ไม่ใช่เขาแต่เป็นสิ่งที่พูดกับเธอ เป็นเพราะปู่เท่านั้นเองเหรอ วันนั้นเจียนอีหลิงคว้าแขนเขาไว้ต่อหน้าฉันชวนและชินยฝานเขาจำฉากนั้นได้ชัดเจนมาก ตอนที่หกร้อยสิบสองคำสารภาพ สอง อืมฉันเองก็อยากดูแลนายเหมือนกันเจียนอีหลิงตอบอย่างตรงไปตรงมา หากเป็นเพียงแค่เพราะคำขอของท่านผู้เฒ่าใจเท่านั้นเจียนอีหลิงก็ไม่จำเป็นต้องตกลงใจเปลี่ยนแผน แต่เพราะว่าในใจเธอมีความรู้สึกแปลกๆราวกับว่าเธอไม่อยากจากไป ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะตามใจตัวเอง ใจหวินเชิงจ้องไปที่เจียนอีหลิงอยู่พักหนึ่งเขาไม่พูดอะไรออกมาสักคำหลังจากนั้นชั่วขณะใจหวินเซิงก็เอื้อมมือไปแตะแก้มของเจียนอีหลิงเบาๆอีหลิงฉันจะไม่ปล่อยเธอใจหวินเชิงกล่าว ทำไมนายถึงไม่ปล่อยเจียนอีหลิงถาม รู้ไหมใจหวินเชิงประเดิมว่าฉันชอบเธอ เมื่อได้ยินคำเหล่านี้เจียนอีหลิงก็จ้องมองไปที่ใจหวินเจ๋งเธอพยายามตีความคำพูดด้วยวิธีอื่น เหมือนในเรื่องราวโรแมนติกใจหวินเจ๋งกล่าวเสริมฉันอยากสัมผัสเธอกอดเธอและอยู่เคียงข้างเพียงแต่เธอตอนนี้เธอเข้าใจไหม คำพูดเขาชัดเจนเพียงพอหรือยัง เธอคงไม่เข้าใจผิดอีกแล้วใช่ไหม เจียนอี้หลิงจ้องไปที่ใจหวินเจ๋งอย่างว่างเปล่าเป็นเวลาสองนาที จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นและวิ่งกลับเข้าไปในห้อง ใจหวินเพิ่งได้ยินเสียงประตูปิดดังปังขณะที่เจียนอีหลิงหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ภายในห้องเจียนอีหลิงมุดตัวเข้าไปในผ้าห่มเธอส่งข้อความถึงหลัวซิ่วเฉิน ฉันอยากถาม โอ้พระเจ้าเธอมีคำถามฉันจริงๆเหรอ หลัวซิ่วเฉินประหลาดใจกับข้อความของเจียนอีหลิง หลังจากโต้ตอบกับเจียนอีหลิงเป็นเวลาสามปีเธอมักจะเป็นคนถามคำถามเจียนอีหลิงเสมอเจียนอีหลิงไม่ค่อยถามคำถามอะไรเลย ลือ รีบบอกมาเร็วๆคำถามคืออะไร หลัวซิ่วเอินสงสัยเกี่ยวกับคำถามของเจียนอหลิงเหลือเกิน คำถามประเภทไหนที่ยากสำหรับอัจฉริยะของสถาบันพวกเขา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง หลัวจิ๋วเอินตอบคำถามของเจียนอีหลิงด้วยเครื่องหมายคำถามสามตัว แต่ถึงกระนั้นเจียนอีหลิงก็ยังคงรอคำอธิบายของหลัวซิ่วเอิน ผ่านไปครู่หนึ่งหลัวซิ่วเอินได้ตัดสินใจโทรหาเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงรับสายทันที ทันทีที่เธอตอบเสียงคำรามที่น่าตกใจของหลัวซิ่วเอินก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์ เจ้านั่นเป็นใคร ไอ้สาระเลวคนไหนที่มาสารภาพรักกับเธอ มันกล้าดียังไง เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาสารภาพรักกับฉัน เจียนอีหลิงถามเบาๆ เธอไม่ต้องพูดเลยถ้าไม่มีคนมาสารภาพรักเธอจะถามคำถามนั้นกับฉันเหรอ อืมดูเหมือนว่าหลัวซิวเอินจะพูดถูก หลัวซิ่วเอินยังคงคำรามต่อไปว่าที่รักเธอชอบผู้ชายคนนั้นไหม อืมฉันไม่อยากให้เขาตาย เจียนอีหลิงต้องการปกป้องเขาแต่ทว่าเธอไม่รู้จริงๆว่าเธอรู้สึกยังไงเกี่ยวกับใจหวินเชิง เออ ไม่อยากให้เขาตาย คำตอบแบบนั้นคืออะไรกัน ทันใดนั้นหลัวซิ่วเอินก็ตระหนักว่าคำถามนี้อาจทำให้เจียนอีหลิงสับสนมากเกินไป ดังนั้นหลัวซิ่วเอินจึงถามคำถามอื่นว่า เขาหล่อไหม อื้อเขาหล่อ เขามีเงินไหม อื้อมี เขาชอบออกไปเล่นข้างนอกไหม อื้อ พวกแมงดาหลัวซิวเอ็นสรุป อีหลิงอย่าไว้ใจผู้ชายคนนั้นอย่าเชื่อเขาแม้สักคำ หลัวซิ่วเฉินหลุดประเด็นไปโดยสิ้นเชิง เจียนอี้หลิงถามเธอเรื่องผู้ชายที่ชอบผู้หญิงแต่หลัวซิ่วเอินกลับหลงประเด็นไปว่าชายคนนั้นเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เจียนอี้หลิงถาม อืมเขาจะปฏิบัติต่อเธออย่างดีเขาจะพูดดีๆกับเธอส่งของขวัญเช่นเครื่องประดับและดอกไม้และทำสิ่งดีๆให้เธอแต่ในที่สุดเขาก็จะทิ้งเธอไป หลัวซิ่วเอินวิเคราะห์ให้กับเจียนอีหลิง ตอนที่หกร้อยสิบสาม คำสารภาพ สาม เขาจะไม่ทิ้งฉัน เจียนอีหลิงตอบ ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงทำให้เจียนอีหลิงคิดแบบนี้แต่ถึงกระนั้นเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ในใจของเธอจ่ายหวินซึ่งไม่ใช่คนเลว ซื่อหลัวซิ่วเอ็นอุทานด้วยความประหลาดใจ หลังจากรู้จักกันมานานกว่าสามปีหลัวซิ่วเฉินรู้เป็นอย่างดีว่าการที่จะได้คำกล่าวแบบนี้ออกจากปากของเจียนอหลิงนั้นยากเพียงใด ในตอนแรกนั้นหลัวซิ่วเฉินสันนิษฐานว่าสิ่งที่เจียนอีหลิงเจอก็คือการสารภาพรักแบบมั่วๆแต่ว่าเมื่อได้ยินคำพูดรับรองของเจียนอีหลิงเธอก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนพิเศษสำหรับเจียนอีหลิง หลัวซิ่วเฉินรู้ว่าเจียนอีหลิงไม่ใช่คนที่จะไว้ใจคนอื่นง่ายๆดังนั้นหลัวซิ่วเอินจึงหยุดอยู่ชั่วขณะก่อนจะถามว่าเธอแน่ใจเหรอถ้าเธอมั่นใจเธอก็ควรเลือกที่จะอยู่กับเขา นั่นไม่ใช่คำถามเจียนอีหลิงพึมพำเบาๆอาฉันเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันฉันไม่ได้คบกับใครเลยตอนนี้ หลัวซิ่วเฉินสามารถช่วยเจียนอีหลิงระบุพวกคนเจ้าชู้ได้แต่ไม่ว่ายังไงเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์แล้วหลัวจิวเอ็นก็ช่วยเจียนอีหลิงไม่ได้เช่นเดียวกัน ในเมื่อหลัวซิ่วเอินเองก็เป็นโสดมาเกือบสามสิบปีแล้ว ด้วยเหตุนี้เจียนอีหลิงจึงพูดคุยกับหลัวซิ่วเฉินอีกเล็กน้อยจากนั้นเธอก็วางสายโทรศัพท์ หลังจากนั้นเธอก็ไปถามหลงเย่วเทียน เธอถามคำถามเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง หลงเย่วเทียนตอบกลับมาอย่างรวดเร็วเหลือเกินตามความเป็นจริง เธอได้ส่งข้อความจำนวนมากตอบกลับมา จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องทำสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่ชอบที่รักเธอเก่งชีววิทยามากเธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอเธอไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของสัตว์เหรอ ในกรณีแบบนี้นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการสืบพันธุ์ของมนุษย์แน่นอนเธอต้องแยกพวกคนเจ้าชู้ออกพวกคนเจ้าชู้ไม่นับว่าเป็นคนเสียด้วยซ้ำโอ้ใช่แล้วทำไมเธอถึงถามคำถามนี้กับฉันเหรอมีคนสารภาพรักกับเธอเหรอถ้าเป็นเช่นนั้นก็เป็นเรื่องปกติอย่างมากเธอน่าทิ้งที่สุดอยู่แล้วแน่นอนว่าพวกเขาจะต้องสารภาพรักกับเธอ แต่ไม่ว่ายังไงหากเธอสนใจ ฉันสามารถแนะนำผู้ชายอีกสองสามคนให้เธอได้รู้จักเธอสามารถตัดสินใจได้ว่าเธอชอบใครมากกว่าอันที่จริงถ้าเธอชอบผู้หญิงฉันก็อาสาเป็นของแถมให้ได้นะ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ดังนั้นฉันจึงยอมมอบหัวใจให้เธอ ในความคิดของหลงเย่วเทียนผู้ชายเป็นเพียงนางสนมในฮาเร็มเท่านั้น อืมดูเหมือนว่าการถามหลงเย่วเทียนคำถามนี้ไม่ค่อยเหมาะสมนัก จากนั้นเจี้ยนอีหลิงก็ส่งข้อความเดียวกันถึงหูเจียวเจียว หูเจียวเจียวตอบเร็วมาก อีหลิงขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะเก็บซ่อนความสัมพันธ์กับอันหยางไว้จากเธอ อีหลิงอย่าอารมณ์เสียนะเราควรจะบอกเธอได้แล้วแต่ว่าฉันต้องการยืนยันให้มั่นใจในความสัมพันธ์กับเขาก่อนนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่ได้บอกเธอในทันที เธอกับอันหยางเหรอ เอื้อโปรดฟังคำอธิบายก่อนนะฉันรู้ว่าเธอคงจะแปลกใจกับเรื่องนี้ฉันเองก็แปลกใจเหมือนกันฉันไม่เคยคิดเลยว่าอาฉันยอมรับว่าก่อนหน้านี้ฉันก็สนใจเขาบ้างนิดหน่อยฉันก็แค่ ฉันไม่ได้ถามเรื่องนี้ ซือ ฉันแค่ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ชายชอบผู้หญิง ทันใดนั้นหูเจียวเจียวก็รู้ตัวว่าเธอสารภาพออกมาโดยไม่ได้ถูกคุกคามอะไรเลยเธอต้องการขุดหลุมเพื่อกลบความอับอาย ผ่านไปครู่หนึ่งหูเจียวเจียวก็เยือกเย็นและตอบเจียนอีหลิงว่า พวกเขาจะจูบและอยู่ด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างหูเจียวเจียวและอันหยาง จะจูบ เจียนอีหลิงนึกขึ้นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันเกิดเธอกับจายหวินเพิ่ง แก้มเธอเริ่มร้อนขึ้น เจียนอีหลิงพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงขณะที่เธอนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่หกร้อยสิบสี่เธอหลบหน้าฉันเหรอ จายหวินเจ๋งไม่รู้ว่าเจียนอีหลงคิดอะไรอยู่ หลังจากที่เจียนอหลิงเข้าไปในห้องเมื่อคืนนี้เขาก็ใช้เวลาทั้งคืนในห้องทำงาน เขาไม่ได้นอนทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาได้ยินเสียงประตูห้องเจียนอีหลิงเปิดเขาก็ออกมาจากห้องทำงาน อรุณสวัสดิ์ เสียงของจายหวินเซิ่งบ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าและความกังวลใจ เช้าเจียนอีหลิงตอบแต่ถึงกระนั้นเธอก็ไม่กล้าสบตาจ่ายหวินเชิง จากนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีไปหลังจากที่เธอทักทายเขาเสร็จแล้ว เธอไม่แม้จะกินข้าวเช้าด้วยซ้ำกลับกันเธอออกจากอพาร์ตเมนต์ไปในทันที เป็นครั้งแรกที่จ่ายหวินเชิงไม่ได้กินอาหารเช้าที่เจียนอีหลิงจัดเตรียมไว้ให้ในรอบเกือบเดือนเธอได้ออกไปก่อนที่เธอจะทำอาหารเช้าด้วยซ้ำไป ดังนั้นแม่บ้านของจ่ายหวินเชิงจึงต้องนำอาหารเช้ามาให้เขา แม้ว่าอาหารเช้าจะพอใช้ได้แต่ก็ยังไม่ได้รสชาติเท่ากับอาหารของเจียนอีหลิง ต่อมาในวันนั้นจ่ายหวินเพิ่งก็พบว่าเจียนอีหลิงกำลังหลีกเลี่ยงเขา แม้ว่าปกติแล้วทั้งสองคนจะไม่ได้อยู่เคียงข้างกันในตอนกลางวันแต่ก็ยังเห็นได้ชัดเจนว่าเจียนอีหลิงกำลังหลบหน้าเขาในวันนี้ เธอหลีกเลี่ยงเขาในตอนเช้าเธอออกจากอพาร์ตเมนต์ไปโดยไม่แม้จะทานอาหารเช้า จากนั้นเมื่อถึงตอนกลางคืนเธอก็ย้ายกระเป๋าเดินทางและข้าวของไปไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเจียนอี้เฉิน เมื่อพบเห็นเช่นนี้ใจหวินเชิงก็ได้แต่กัดฟันแต่ถึงกระนั้นเขายังคงเคาะประตูห้องเจียนอี้เฉิน เจียนอี้เฉินยิ้มมาเปิดประตูให้ใจหวินเชิง โอ้ช่างเป็นแขกที่หายากจังผมแปลกใจที่นายมีเวลามาที่นี่ในวันนี้เจียนอี้เฉินยิ้มอย่างทะเล้นในสายตาของใจหวินเชิงรอยยิ้มของเจียนอี้เอฉินชวนให้ขุ่นเคืองเช่นเคย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นพี่ชายของเจียนอีลิงใจหวินเชิงคงยันหน้าของเจียนอี้เฉินลงไปบนพื้นแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงจ่ายหวินเซิงก็ตัดสินใจเพิกเฉยต่อเจียนอี้เฉินเขาไม่ต้องการพูดกับคนสองเพศคนนี้แต่ตอนนี้เขาต้องการผ่านเจียนอี้เฉินเพื่อเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาอีหลิง อีหลิงกำลังทำอาหารอยู่ไม่ต้องห่วงเธอบอกว่าอีกไม่นานจะเอาอาหารไปให้นาย เจียนอี้เฉินพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่พึงพอใจด้วยเสียงที่เย้ยหยันใจหวินเชิง โดยปกติเจียนอี้เฉินจะไปหาข้าวกินฟรีหากย้อนกลับไปในตอนนั้นได้ใจหวินเพิ่งจะทำให้เขาดูโสโครกที่สุด แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็หน้าหนาเขาไม่ได้สนใจใจหวินเพิ่งเลย เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปดูเหมือนว่าโชคชะตาจะมีขึ้นมีลง ใจหวินเฉิงก้าวไปตรงหน้าอย่างรวดเร็ว เจียนอี้เฉินเอื้อมมือไปหยุดเขาไว้ แต่ถึงกระนั้นเขาไม่ได้คาดหวังว่าใจหวินเพิ่งจะรวดเร็วมาก จริงแล้วการกระทำของใจหวินหวินรวดเร็วและตรงไปตรงมามากเขาไม่ได้ล้อเล่นเลยแม้แต่น้อย เจียนอี้เฉินเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กับพี่ชายเขาเท่านั้น สถานการณ์นี้คืออะไรกัน ทำไมจ่ายหวินเจ๋งถึงว่องไวและรวดเร็วมากเช่นนี้ เป็นไปได้ยังไง เขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจเหรอ เขาเป็นคนประเภทที่สามารถตายได้ทุกเมื่อไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าร่างกายเขาป่วยอยู่เหรอ เจียนอี้เฉินจ้องมองไปที่ใจหวินเซิงชั่วขณะหนึ่งผ่านไปอีกครู่หนึ่งเขาก็ปิดประตูอพาร์ตเมนต์ จากนั้นเขาก็ตามใจหวินเพิ่งเข้าไปในครัวเขาไม่ต้องการให้เวลาน้องสาวและใจหวินเซิงอยู่กันตามลำพัง อีหลิงวันนี้มีซุปอะไรบ้าง เจียนอี้เฉินถามขณะขยับเข้าใกล้เจียนอหลิงเขาถามเกี่ยวกับอาหารเย็นอย่างมีความสุข ซุปครีมปลาคาร์ฟครีมขาว ซุปปลานั้นดีเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่กระดูกหัก ดังนั้นเห็นได้ชัดว่าเจียนอีหลิงได้เตรียมซุปปลาคาร์ฟครีมขาวสำหรับเจียนอี้เฉินไว้เป็นพิเศษเขายังต้องฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ พี่รักเธอมากะการทำอาหารของเธอดีที่สุดอร่อยที่สุด เจียนอี้เฉินประจบประแจงเจียนอีหลิงต่อไป เห็นได้ชัดว่าเจียนอี้เฉินเป็นแฟนตัวยงของอาหารของเจียนอีหลิง ใจหวินยุ่งยืนอยู่ข้าข้าเขาไม่สามารถเสริมอะไรไปในการสนทนาได้ ขณะที่เจียนอีหลิงทำอาหารต่อไปอยู่นั้นเธอก็เหลือบริษัทมองจ่ายหวินเจ๋งจากหางตาแต่เมื่อเธอเห็นว่าจ่ายหวินเพิ่งกำลังดูอยู่เธอก็รีบเบือนสายตากลับทันที จ่ายหวินเซิ่งจับสายตาเจียนอหลิงได้ตอนนี้เขายิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าเจียนอีหลิงกำลังหลีกเลี่ยงเขาคำพูดเมื่อคืนทำให้เธอหวาดกลัวเหรอ ตอนที่หกร้อยสิบห้าข่าวประเด็นร้อน ด้วยเหตุนี้ใจหวินเชิงจึงต้องการหาเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะพูดคุยกับเจียนอีหลิงแต่ทว่าเจียนอี้เฉินไม่ได้เปิดให้โอกาสเขาทำเช่นนั้น เมื่อเจียนอีหลิงไปที่ห้องครัวเจียนอี้เฉินก็เดินตามเธอไป เมื่อเจียนอีหลิงเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นเจียนอี้เฉินก็เดินตามเธอไปด้วยเช่นกันเขาจะไม่ก้าวออกจากห้องนั่งเล่นจนกว่าเจียนอหลิงจะออกไป สำหรับสถานที่ที่เชียนอี้เฉินไม่สะดวกที่จะติดตามจายหวินเจ๋งก็ไม่สามารถติดตามเจียนอีหลิงในสถานที่เหล่านั้นได้เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ภายใต้การแทรกแซงโดยเจตนาของเจียนอี้เฉินจายหวินเชิงจึงไม่มีโอกาสพูดคุยกับเจียนอีหลิง ในท้ายที่สุดเขาก็ทำได้เพียงแค่กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองเท่านั้น ขณะที่เขากำลังจากไปเขาเห็นเจียนอีหลิงกำลังมองมาที่เขาเมื่อเจียนอีหลิงได้สบตากับจายหวินเฉิงเธอก็รีบหลบตาอีกครั้ง อาดูเหมือนเธอจะกลัวเขาจริงๆหลังจากที่โม่ชื่ออรินและไรอันเริ่มออกเดทกันไรอันต้องการที่ช่วยโม่ชื่ออขึ้นโดยการทำฝันของเธอให้เป็นจริงดังนั้นเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากลุง ในที่สุดลุงของเขายอมตกลงที่จะช่วยโม่ชื่ออริน นี่ไม่ใช่เรื่องยากเพราะโม่ชื่ออรินได้รับความนิยมไม่น้อยผ่านวิดีโอสั้นนอกจากนี้โพสต์เกี่ยวกับเธอและฉันชวนยังได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้โม่ชื่ออวนจึงกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการบันเทิงได้ค่อนข้างง่าย จากนั้นเธอก็เข้าร่วมรายการที่ชื่อว่าเปิดเผยความในใจรายการนี้ขึ้นชื่อเรื่องความจริงใจเผยให้เห็นเรื่องราวที่ยากลำบากเบื้องหลังความเย้ายวนใจของเหล่าดาราคนดัง ในรายการพิธีกรและแขกรับเชิญจะนั่งคุยกันบนโซฟาด้วยกันการสนทนาพยายามจะเน้นเรื่องที่ปวดใจของแขกกว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ในรายการโม่ชื่ออรินพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตของเธอ เธอเล่าถึงการเผชิญหน้ากับโชคร้ายเธอบอกว่าแม่เธอทำงานเป็นสาวใช้ในบ้านของใครสักคนหนึ่งแต่ทว่าสิ่งเลวร้ายได้เกิดขึ้นกับพวกเธอ ทันทีที่รายการนี้ออกอากาศก็มีการโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อน แฟนคลับของโม่ชื่ออรินต่างรู้สึกโศกเศร้า เส้นทางของโม่ชื่ออขึ้นที่ก้าวมาถึงที่นี่นั้นยากมากเหลือเกิน ไม่ต้องกังวลซื้ออรินเราจะอยู่ที่นี่เพื่อเธอเราจะอยู่กับเธอเสมอไม่ว่าเธอจะดังหรือไม่ก็ตามกองทัพโม่จะอยู่ที่นี่เสมอ ส่งกอดถึงเธอ และด้วยเหตุนี้ แฮชแท็ก พูเรโมชิอุนจึงได้รับความนิยมบนอินเทอร์เน็ต ในขณะนี้มีคนโพสต์บางอย่างบนอินเทอร์เน็ต บัญชีนั้นประกาศว่าตระกูลที่โม่ชื่ออรินพูดถึงในการสัมภาษณ์ก็คือตระกูลของ เจ สิบ ซึ่งนี่คือผู้หญิงคนเดียวกันที่กำลังเล่นอยู่ในทัวร์นาเมนต์ศึกอินเวชั่นนอกจากนี้ บัญชีดังกล่าวยังเปิดเผยชื่อจริงของเจียนอีหลิงอีกด้วยและพวกเขาโพสต์ภาพ capture โพสต์ที่อยู่ในฟอรัมของโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัว ซึ่งภาพหน้าจอเหล่านั้นเผยให้เห็นความขัดแย้งระหว่างโม่ชื่ออวุ่นและเจียนอีหลิง ในการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอดีตของโม่ชื่ออวุ่นนั้นคลุมเครือมากอย่างไรก็ตามบัญชีที่โพสต์ข่าวนี้ระบุชัดเจนว่าแม่ของโม่ชื่ออวุ่นถูกโกงค่าจ้าง นอกจากนี้บัญชีดังกล่าวยังระบุด้วยว่าในช่วงตอนกลางคืนตระกูลโม่ถูกไล่ออกจากบ้านตระกูลเจียน บัญชีนั้นยังกล่าวอีกว่าตระกูลเจียนยังคงกลั่นแกล้งตระกูลโม่ต่อไปเป็นเวลาสามปี อันที่จริงความคิดเห็นดังกล่าวยังอ้างว่าชื่อเสียงที่หายตัวไปของโม่ชื่ออขึ้นจากก็เนื่องมาจากการจงใจระงับข่าวโดยตระกูลเจียน เมื่อได้ยินดังนั้นชาวเน็ตทุกคนต่างตกตะลึง แฟนคลับจำนวนมากคนของโม่ชื่ออขึ้นไปที่ไว้ป๋อของเจียนอยู่หมินเพื่อแสดงความคิดเห็น บางคนโพสต์ความคิดเห็นที่โกรธแค้นในขณะที่คนอื่นโจมตีเขาด้วยวาจา อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเจียนอยู่หมินจะประกาศลาออกจากวงการบันเทิงไปแล้วแต่แฟนคลับเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่น เมื่อพวกเขาเห็นไอดอลคนโปรดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แฟนคลับของเจียนอยู่หมินก็โกรธจัดเช่นกัน แฟนคลับของเจียนอยู่หมินก็ชอบเจียนอีหลิงด้วยที่ผ่านมาเจียนอีหลิงเคยเข้าร่วมรายการเรียลลิตี้กับเจียนอยู่หมิน ด้วยเหตุนี้แฟนคลับของเจียนอยู่หมินจึงโจมตีแฟนคลับของโม่ชื่ออวนด้วยวาจาเช่นเดียวกัน มีคนกล่าวหาอีกแล้วเหรอ ทำไมเธอถึงเป็นเหยื่อเสมอ หลักฐานอยู่ที่ไหน มันเป็นเพียงคำพูดลอยๆไม่มีหลักฐานเลย ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยังคงเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในรายการเรียลลิตี้เมื่อ สองสาม ปีก่อนในที่สุดเมื่อกลับมาโด่งดังอีกครั้ง เธอจงใจพยายามทำให้ชื่อเสียงของตระกูลเจียนเป็นสีดำหม่นหามอง เธอจะกลายเป็นที่นิยมจากข่าวนี้ได้ยังไง เธอจงใจจัดฉากนี้แล้วเธอกำลังจะหลอกลวงผู้คน พวกเราไม่ต้องการสิ่งนี้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้